สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะพบกับปอยเต้นรถ เอ็ม ซี เก้าเก้า อีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะ ปอยมีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชอบรถยนต์มือสองนะคะ อยากจะเอาไปใช้งานสักคันเนาะนะคะ วันนี้ขอแนะนำกระบะ สี่ ประตูมาในแบรนด์ของ Toyota Hilux Revo นะคะตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนั่นเองนะคะอ่ามาดูข้างๆเลยนะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าคะบอกเลยนะสภาพเดิมจริงๆนะไม่เคยทำอะไรเลยนะคะได้สีบรอนซ์ด้วยนะคะ เดิมทุกชิ้นจริงๆนะคะน้องมาในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ นะตัวเอ่อ N ที่นะคะตัว Standard นั่นเอง Z Edition นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะเลขไมล์คันนี้ก็บอกเลยนะวิ่งมาน้อยมากนะคะเพียง สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะสภาพเดิมๆนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนอกสนใจอยากจะได้นะคะก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะคันนี้บอกเลยนะจะจัดโปรโมชั่นนะคะให้เอารถยนต์คันนี้เอาไปใช้เอาไปต่อยอดธุรกิจนะคะท่านใดที่สนอกสนใจห้ามพลาดเลยนะคะเดี๋ยวอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนราคาโปรโมชั่นเออนะคะนี่เลยค่ะสวยจริงไม่จกตานี่คือ อัดกลางแจ้งนะกลางแดดอย่างนี้เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้เห็นร่องลงร่องรอยมีร่องรอยไหมสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ผิดหวังนะคะไม่ผิดหวังจริงๆกลิ่นยังหอมใหม่นะคะสภาพโอ้โห พร้อมใช้งานเลยค่ะสวยจริงๆค่ะไม่ผิดหวังบอกเลยไม่ผิดหวังนะคะนี่อุ้ยกลิ่นหอมมาก หอมไหมคะ
หอมครับ
โอ้โหสภาพนี่บอกเลยนะกริบมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะท่านใดที่สนอกสนใจอยากจะได้รถยนต์คันนี้นะคะเดี๋ยวให้ไปดูห้องเครื่องก่อนเดี๋ยวจะบอกราคาห้ามพลาดเลยห้ามกดหนีด้วยนะคะรับรองว่าถ้าคุณกด ข้ามไปคุณจะพลาด นะคะ
น้องๆป้ายแดง
โอ้โหน้องป้ายแดงเลยนะคะนิวดูสิสภาพกริบมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ย สวยมากนะคะสวยจริงๆนะคะถ้าใหม่กว่านี้ก็คงป้ายแดงเลยเนาะ <laughs> อันนี้แค่น้องป้ายแดง
น้องป้ายแดงครับ
เออนี่สภาพห้องเครื่องคุณลูกค้าค่ะ เอ บี เอ บี เอส Airbag มีครบหมดใน รุ่นนี้นะคะ Toyota Hilux Revo ตรงรุ่นตรงสเปคนะคะท่านใดที่สนอกสนใจพิกัดร้านนะคะอยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีชื่อร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
นะคะเอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า คุณออกรถคันนี้คุณก็ตะเก้าเก้าเก้าแน่นอนนะคะและที่สำคัญราคานาทีทองที่จะบอกในที่นี้นะคะ ให้เอาไปใช้กัน ให้เอาไปต่อยอดธุรกิจกัน ห้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายค่ะ ลูกค้าขาไม่ขายราคานี้ แต่จะขายให้ถูกกว่านี้เพื่อให้เอารถไปใช้การกับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าขารถยนต์มือสองมีหนึ่งต่อหนึ่งต้องรีบนะคะ ใครเร็วใครได้ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอารุ่นไหนมารีวิวกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดเลยค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรุ่นใหม่ๆ กับโปรโมชั่นใหม่ๆ นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ